นักเรียนจะได้บัตรสีเหลือง ส่วนนักเรียนที่อยู่นอกเขตบริการ นักเรียนจะได้บัตรสีฟ้า สำหรับนักเรียนที่อยู่ในเขตบริการและมีคุณสมบัติครบหนึ่ง นักเรียนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในแขวงสามวาตะวันตกและแขวงบางชันรวมสามปีโดยมีหนังสือรับรองจากสถานศึกษา สำหรับนักเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการ โรงเรียนแขวงสามวาตะวันตกได้แก่หนึ่งโรงเรียนกลางคลองสอง สองโรงเรียนบ้านหนองระแหง สามโรงเรียนวัดแป้นทอง สี่โรงเรียนวัดพญาสุเรน ห้าโรงเรียนวัดบางกระดาน หกโรงเรียนวัดศรีสุข เจ็ดโรงเรียนสุเหร่าสามวา สำหรับโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการแขวงบางชันได้แก่หนึ่งโรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์ สองโรงเรียนประชาราษฎร์ สามโรงเรียนวัดคูบอน สี่โรงเรียนสุเหร่าคลองหนึ่ง สำหรับโรงเรียน
ย้ายที่จริงมันอยู่ใน อยู่ในเขต
ในเขตแต่หลักฐานของแป้นทองไม่มี
ย้ายไปตั้งแต่
ปีละแล้วย้ายมาอีกโรงเรียนหนึ่งกี่ปี
ปสามอะค่ะ ย้ายมาตั้งแต่ปสาม
ย้าย อ๋อปสามก็ต้องเอาเนี่ยผลการเรียนที่เขาเมื่อวานเขาให้สมุดครบอะถ่ายมา
ตั้งแต่ปสาม
ก็ได้ถ้าไม่ได้ใบรับรองจากโรงเรียนว่าเรียนตั้งแต่ปสามถึงปหกอะค่ะ เออต้องกลับไปเอานะคะ
ผู้ปกครองท่านใดมีความสงสัยในเรื่องใด
ที่โรงเรียนค่ะ ไปขอถ่ายสมุดโรงเรียนวัดแม่ทองไม่ใช่
ติดต่อสอบถามได้ที่คุณครูได้เลยนะคะ
ย้าย ระยาสุเรนค่ะ
หรือผู้ปกครองท่านใดที่ยังไม่ได้ทำการถ่ายเอกสารสำเนาเอกสารนะคะ
ปสามใช่ไหม
เรียนเชิญที่ชั้นล่างได้เลยนะคะ
ก็คือถ้าคุณแม่กลับไปเอาคุณแม่ก็จะเป็นเด็กในเขตที่มีโอกาสมากกว่า
มีเจ้าหน้าที่มารับถ่ายเอกสารค่ะ
เด็กในเขตที่คุณสมบัติไม่ครบนะคะ ก็คือถ้ากลับไปเอาจะเป็นเด็กในเขตครบคุณสมบัติครบคุณสมบัติก็คือจะมีโอกาสทั้ง สอบ สอบคือสอบทั่วไปรอบทั่วไปอีกรอบนึงแล้วก็รอบในเขตอีกรอบนึงเวลาเขาคัดเขาคัดสองครั้งค่ะ คุณแม่จะรับโอกาสนั้นไหมคะถ้ารับก็ ไม่เอาเพราะว่าทะเบียนบ้านมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเจ้าบ้านเป็นน้องใช่ไหมคะ ค่ะไม่ได้ต้องเป็นปู่ย่าตายายแล้วก็พ่อแม่เท่านั้นค่ะ นะคะยังไงคุณแม่ก็ต้องกลับไปเอาขอลูกเมื่อวานเขาเป็นอย่างนี้หมดเลยค่ะ นะคะ ถ้าอยากได้คุณสมบัติครบนะคะ
นครปฐม บางชันว่าไม่ใช่นะ ทุกวันเนี่ยนะเดี๋ยวเป็นโต๊ะนะ บอก เชิญ ปัจจุบันอยู่แขวงอะไรครับ มาส่งนะ ให้ เรียน เอ่อในเขตเลย